สวัสดีครับ BG Sport จะพาทุกท่านไปชม สิบ ประตูสุดสวยในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite และ เอ เอฟ ซี Champions League Two จากการแข่งขันนัดแรกที่ผ่านมา ไปเริ่มกันที่ประตูแรกครับ เป็นเกม เอ เอฟ ซี Champions League Elite ระหว่างกวางจู เอฟ ซี พบโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส เป็นประตูที่เจ้าถิ่นครับ กวางจูหนีห่าง สาม ประตูต่อหนึ่ง จากการยิงของจาเซอร์อาซานีในนาทีที่ ห้าสิบห้า ประตูต่อมาครับยังอยู่ที่เกมระหว่างกวางจู เอฟ ซี พบโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส เป็นประตูที่ทีมเยือนมารินอสไล่ขึ้นมาเป็น สามต่อหก จากการยิงเต็มข้อนอกเขตโทษของนิชิมุระในนาทีที่ แปดสิบห้า ประตูถัดไปครับเกิดขึ้นในเกมระหว่างอุนซานฮุนไดพบคาวาซากิฟอนตาเร่ ประตูนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ ห้าสิบสี่ จากจังหวะที่มาซินโยของฟอนตาเร่ครับได้บอลเลี้ยงตัดแล้วยิงหน้าเขตโทษเข้าไปครับ เป็นประตูเดียวในเกมนี้ช่วยฟอนตาเร่ครับบุกเอาชนะอุนซานฮุนไดหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นมาดูประตูที่เกิดขึ้นครับในเกมระหว่างเซี่ยงไฮ้พอร์ต เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับยะโฮดารุตาซิม โดยเกมนี้เป็นประตูของอาริฟไอมานของยะโฮครับที่ได้บอลเกือบกลางสนามก่อนพาเข้าไปยิงด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสาเข้าไป ให้ยะโฮบุกนำเซี่ยงไฮ้พอร์ตหนึ่งต่อศูนย์ก่อนจบเกมด้วยการเสมอกันไปครับคู่นี้สองต่อสอง ข้ามไปดูประตูที่เกิดขึ้นครับในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Two กันบ้างครับเป็นเกมในกลุ่ม C ระหว่างอาเวดัดพบเซปาฮัน โดยประตูนี้เป็นของวาฮัดฮารูนอฟที่ยิงเข้าไปในนาทีที่ เก้า ครับช่วยให้เซปาฮันขึ้นนำก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ แต่สุดท้ายก็เป็นเจ้าถิ่นครับอาเวดัดที่พลิกแซงเอาชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ประตูต่อมาครับเป็นเกมในกลุ่ม G ครับระหว่างแบงคอกยูไนเต็ดพบแทมปิเนสโลเวอร์ซึ่งประตูนี้เป็นของทีมเยือนครับเซยะโคโนริครับยิงไกลจากนอกเขตโทษครับให้แทมปิเนสตามตีเสมอเจ้าถิ่นเป็น สองต่อสอง ครับในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ประตูถัดมาครับยังอยู่ในเกมระหว่างแบงคอกยูไนเต็ดพบแทมปิเนสโลเวอร์เป็นประตูตอกย้ำชัยชนะของเจ้าถิ่นครับจากการยิงของบราเซลจาราดีในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ช่วยให้แบงคอกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะแทมปิเนสโลเวอร์ไป สี่ต่อสอง มาดูอีกหนึ่งประตูสุดสวยครับเกิดขึ้นในกลุ่ม F ระหว่างไลออนซิตี้เซเลอร์พบเจ้อเจียง เอฟ ซี เป็นประตูของไลออนซิตี้ครับจากการยิงของฮาริสฮารุนในนาทีที่ สี่สิบสี่ ให้เจ้าถิ่นขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับ ยิงไกลครับลูกนี้ครับเติมขึ้นมาซัดด้วยขวาครับบอลเสียบเสาเข้าไป ประตูต่อมาครับยังเป็นประตูที่เกิดขึ้นในเกมระหว่างไลออนซิตี้เซเลอร์พบเจ้อเจียง เอฟ ซี ซึ่งเป็นประตูตอกย้ำชัยชนะของเจ้าถิ่นจากการยิงของมักซิมเลสเตีย ในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ช่วยให้ไลออนซิตี้เซเลอร์ครับเปิดบ้านเอาชนะเจ้อเจียง เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ ปิดท้ายประตูสุดสวยประจำสัปดาห์ครับในเกมระหว่าง Dynamic Herb Cebu พบชุนบุกฮุนไดมอเตอร์โดยเป็นประตูของปาร์คแชจุนซัดฟรีคิกเข้าไปครับช่วยให้ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์หนีห่าง Dynamic Herb Cebu ห้าต่อศูนย์ ก่อนจบเกมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับเอาชนะไปอย่างขาดลอยถึง หก ประตูต่อศูนย์และนั่นก็เป็นประตูสุดสวยทั้ง สิบ ประตูที่เกิดขึ้นในศึก เอ เอฟ ซี Champions League Elite และ เอ เอฟ ซี Champions League Two จากการแข่งขัน matchday ที่ หนึ่ง ที่ผ่านมาครับ นัดต่อไปจะมีประตูสวยๆเกิดขึ้นในเกมไหนบ้างครับสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง BG Sport